สวัสดีค่ะ <laughs> ติดต่องานค่ะ เราก็จะเปิดคลิปโชว์นะคะ เป็นคลิปโชว์นะคะ ตามมาค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาเลย ไลฟ์ตามศิลปินนี่นะคะ เป็นเพลงเมดเล่โคราช เปิดให้ดูนะคะ อุ๊ย เอาใหม่
ผ่านมาผ่านไปเชิญแวะเที่ยวบ้านฉันขนมจีนประโดเขาลือกันรสชาติมันถึงใจ อะถึงใจ มาไหว้ย่าโมขอพรสมดังใจความรักที่ได้สดใสหัวใจที่ชื่นบาน
มาติดต่องานนะคะ คลิปเมื่อวานน่ารักเอ็นดูเนาะเนี่ย
สวย
พบกับตั๊กแตน ชลดา
เราจะมาเรียนแจ้งนะคะว่า <coughs> วันที่ 19 นี้นะคะ วันที่ 19 นี้เราจะไปกันที่ <laughs> วันที่ 19 นี้นะคะ เราอยู่ที่ วัดบางพลีใหญ่นะคะ สมุทรปราการนะคะ เล่น 3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่มครึ่ง แล้วเราก็ไปวันที่ 20 ต่อเลยนะคะ ที่ T21 นะคะ Terminal 21 นะคะ ที่โคราชนะคะ เล่นบ่าย 2 ใครที่ไปวันที่ 19 แล้วหวานๆแนะนำให้ไปวันที่ 20 ด้วยเลยทีเดียวนะคะ <coughs> อย่างพี่ฝนน่ะ แฟนพี่ฝนพาขับรถไปใช่ไหมคะ เราก็ไปกันเลยนะคะ สมมุติว่าเล่นวันที่ 19 เสร็จแล้ววันที่ 20 เราก็ไปเลย นะคะ ใครที่จะไปแนะนำให้เล่น 19 เสร็จแล้วไปโคราชด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าวันที่ 20 อ่ะ เราเล่นเร็วนะคะ อุ๊ย พอดีเลยอะ เสาร์อาทิตย์พี่นุจรีหยุดหรือเปล่า พี่หมาน้อยมานะคะ ทุกคนพี่ฝน สวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญนะคะ น้องเอ พี่พึ่งมาเลยจ้ะ แม่อ้อ เจอกัน 19 20 2 วันติด มาช่วยกันกรี๊ดหน่อยนะคะ พี่หมาน้อยหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว หัวหน้าทีมพามาหน่อยเร็ว จะบอกว่า มาเลย มาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ บางพลีใกล้ๆนะคะ อ๋อ สุราษฎร์ โอเค <coughs> เสาร์อาทิตย์อดไปร้องไห้ เอ้า เป็นอะไรอะคะ เสาร์อาทิตย์วันหยุดไม่ใช่หรอ พี่หมาน้อยไม่หยุดเหรอคะ รวมตัวกันไปสิ รวมตัวกันไปเลยนะคะ น่าจะมีรถใครคนนึงอะไปนะคะ สนุกแน่นอน 19 กับ 20 ทุกคนจะได้ออนด้วย เห็นอะไรในจุกไหมคะ ทุกคน นี่ในจุกค่ะ ในจุกมีเพลงของเราลงแล้วนะคะ เดี๋ยวแชร์ก่อน ไอ้เอ๋ย เป็นยังไงเนี่ย เห็นศิลปินไลฟ์ก็เลยร้องนะคะ พี่นุจรี พี่ฝนทิพย์น่าจะมากันนะคะ สนุกอะ จริงๆ อยากให้มาสนุกสนุกนะคะ พี่ฝนทิพย์ก็อยู่ใกล้วัดบางพลีใหญ่นั่นน่ะ <coughs> ไลฟ์พอเป็นกระใสนะคะ บ๊ายบาย